ประเด็นต่อมานี้ความเคลื่อนไหวระดับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ปรากฏว่าภายหลังจากเสียศาลฎีกานะครับ
ค่ะ
มีคำพิพากษาว่าคุณช่อพรรณิการ์วานิชอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ คดีนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางคุณช่อเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ก็มาโพสต์ Facebook นะครับ เรื่องที่โดนเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองนี่แหละ คุณช่อก็บอกว่าคำพิพากษาศาลนะครับ เป็นการตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง หมายความว่าลงสมัครสสหรือแข่งขันการเลือกตั้งทุกระดับไม่ได้ รับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ แต่สำหรับงานการเมืองที่ทำอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครมาพรากสิทธิ์ไปจากช่อได้นะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกประการ ภารกิจการเมืองของช่อในนามคณะก้าวหน้า ยังดำเนินต่อไปรวมถึงการเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราเดินมาไกลขนาดนี้จะไม่หยุดเดินกลางคัน จนกว่าจะถึงเส้นชัย ตัวเราอยู่ตรงไหน ตำแหน่งใดไม่ใช่สาระสำคัญ สิ่งสำคัญคือประเทศไปได้ไกลแค่ไหนต่างหากนะครับ ก็อันนี้ก็คุณช่อนะก็มาอธิบายด้วยนะว่าไอ้เรื่องโพสต์
ค่ะ
Facebook ของคุณช่อเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนเป็นสส
ค่ะ
มีการดำเนินทั้งคดีอาญานะข้อหาผิดพรบคอมคดีจริยธรรมนักการเมืองก่อนหน้านี้ศาลอาญาชั้นต้นนะยกฟ้องคดีพรบคอมไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอัยการเนี่ยยื่นอุทธรณ์
อืม
ก็ต้องสู้กันต่อไปนะส่วนคำพิพากษาที่ออกมาเมื่อวานนะครับก็เป็นการตัดสินว่าผิดจริยธรรมอันนี้ก็สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าคือคดีโพสต์
ค่ะ
Facebook ของคุณช่อเนี่ยแบ่งเป็นสองขา
ค่ะ ค่ะ
ขาจริยธรรมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโดนประหารชีวิตไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในส่วนขาคดีอาญาเรื่องพรบคอมนะครับอันนี้ศาลชั้นต้นยกฟ้องแต่อัยการอุทธรณ์ก็สู้กันต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชั้นต่อต่อไปนะครับ
ฉันอ่ะ ทีนี้นอกจากคุณช่อแล้วนะคะ เมื่อวานก็ยังมีอีกหนึ่งท่านที่ออกมาโพสต์เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่เป็นการโพสต์จวกพรรคก้าวไกลนั่นเอง ก็คืออาจารย์ปิยบุตรนะคะ
อืม
โดยใช้คำพูดที่ว่าไร้น้ำใจเงียบกริบ หลังจากที่อาจารย์ปิยบุตรหลังจากที่มีคดีของมีข่าวคดีของคุณช่อออกมาแล้วนะคะ อาจารย์ปิยบุตรนี่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าทราบข่าวของคุณช่อเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามแล้ว แต่ว่าจงใจยังไม่แสดงความเห็นใดๆ เพราะอยากรอดูว่าพรรคก้าวไกลจะมีการสื่อสารแบบเป็นทางการออกมาบ้างหรือไม่นะคะ แต่จนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่มีเลย พบเห็นแค่มีสสบางคน แสดงความไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีการแถลงหรือวิจารณ์ใดๆออกจากพรรคก้าวไกลแม้แต่น้อย นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยยังพูดต่ออีกว่า อย่าใช้เหตุผลนะครับ ว่าคุณช่อไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกล นั่นคนละเรื่องเลย พรรคการเมืองสามารถแสดงความเห็นได้อยู่แล้ว ยังไม่นับว่าคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลด้วย ในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลแล้วก็ผู้สนับสนุนพรรคอื่นก็ยังแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวาง แต่พรรคก้าวไกลกลับเงียบกริบ เงียบจนผมรู้สึกว่าไร้น้ำใจกับพรรณิกาวานิชจนเกินไป
อืมอ่ะเดี๋ยวเรารอดูความเคลื่อนไหวต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับแต่ว่าคดีนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะเพราะว่าต้นเรื่องจริงๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
คดีนี้มันเริ่มจากปีหกสองคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปยื่นปปช.ให้ตรวจสอบพฤติกรรมฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงของคุณช่อนะครับจากกรณีที่ตอนเรียนที่จุฬารัฐศาสตร์ปีปีห้าสามเลยนะย้อนกลับไปเลยตอนตอน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม สมัยเรียนอ่ะพูดง่ายๆอ่า
สมัยเรียนนะ ว่าโพสต์ Facebook ว่ามันจะพาดพิงสถาบันหรือเปล่าแต่ว่าคุณช่อเนี่ยเขาสู้ว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องในอดีต
อืม
ใช่ไหม
เป็นภาพตอนขณะทำกิจกรรม
มันเอาผิดย้อนหลังไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าทางปปช.ก็ยืนยันว่าฝ่าฝืนจริยธรรมนะเพราะว่าเขามองว่าถึงแม้เป็นเรื่องเกิดในอดีตจริงปัจจุบันคุณพ้นสสจริงแต่ว่าระหว่างที่คุณเป็นสสเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
คุณไม่ลบโพสต์อ่ะคุณคุณช่อก็เลยหมดมุกแล้วจะสู้ไงดีวะเพราะว่าเอาผิดย้อนหลังไม่ได้แต่ว่าปปช.บอกเอาผิดย้อนหลังได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ยอมลบโพสต์นะครับก็
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้นะครับก็ในส่วนของคุณปรีนานะที่เป็นคู่กัดกับคุณช่อสมัยตั้งแต่เป็นสสนะครับ
ค่ะ
แกก็มาโพสต์นะว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่คุณช่อพรรณิการ์เนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกนะครับหากนักการเมืองทำผิดเนี่ยก็ควรที่จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่ง
อืม
และทางอาญานะครับคุณคุณปรีนาบอกด้วยนะว่าส่วนตัวเนี่ย ถึงจะหนำใจ
อืม
แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสิทธิ์ในครั้งนี้นะเพราะว่ากฎหมายจริยธรรมเนี่ยมันไม่เป็นสากลแล้วก็ไม่มีที่ไหนในโลกนะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาจริยธรรมกันนะครับเพราะว่านักการเมืองทำผิดก็ว่าไปเป็นเรื่องของแพ่งของอาญาก็ว่าไปอันนี้ก็มุมมองของคุณปรีนานะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปีสองห้าหกศูนย์บังคับใช้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีมาตรฐานจริยธรรม มาควบคุมกำกับองค์กรอิสระและนักการเมืองนะครับก็ปรากฏว่าในส่วนของนักการเมืองเนี่ยโดนเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมแล้วก็โดนเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตเนี่ยตอนนี้มีสี่คนนะครับเดี๋ยวเรา
อืม ค่ะ ค่ะ มีใครบ้างคะพี่เก่ง
มาไล่ดูแล้วกันนะก็
ค่ะ
คนแรกเนี่ยก็คุณปรินาไกรคุปนะครับอันนี้อดีตสสพรรคพลังประชารัฐนะครับอันนี้คุณปรินาโดนคดีครอบครองที่ดินสปกนะครับโดยมิชอบนะครับอันนี้คุณเอ๋ปรินานะโดนไปคนแรกเลยนะประเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ พื้นที่เลี้ยงไก่อะนะ
มาตรฐานจริยธรรมใช่
ค่ะ
อันนี้นะครับคนที่สองนะครับครูโอ๊ะกนกวรรณวิลาวัลย์อันนี้
อ๋อ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสมัยรัฐบาลลุงตู่อันนี้โดนคดีครอบครองที่ดินเขาใหญ่นะครับจริยธรรมอันนี้ก็ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะครับห้ามเล่นการเมืองนะครับในส่วนคนที่สามคุณธนิการ
ใช่ ค่ะ
พรพงษาโรจน์อดีตสสกทมพลังประชารัฐคดี
อืม
เสียบบัตรลงคะแนนแทนกันนี่เสียบบัตรนะลงคะแนนแทนกันเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตัดสิทธิ์ไปเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คนล่าสุดคุณช่อพรรณิการ์วานิชเนี่ยแหละครับคดีโพสต์พาดพิงสถาบันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของจริยธรรมนะหลายคนเขาก็มองว่ามันมันเป็นนามธรรมหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าใครมองใช่ไหมว่าเอ่อถึงมันจะมีกรอบเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องของนามธรรมนะว่าใครเขาจะมองว่าคุณผิดคุณไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เพราะเรื่องจริยธรรมมันบรรทัดฐาน
อืม ใช่ครับ
ว่าจะใช้บรรทัดฐานตรงไหน งั้นเรามาดูเส้นทางทางการเมืองของคุณช่อกันสักนิดหนึ่ง
อืม
ว่าเข้ามาในวงการการเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ โดยทางคุณช่อค่ะเข้าสู่วงการเมืองวงการการเมืองครั้งแรกนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ โดยตอนนั้นก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสสสังแบบบัญชีรายชื่อนะคะ สังกัดพรรคอนาคตใหม่ค่ะ แล้วก็ยังได้รับตำแหน่งเป็นโฆษกของพรรคด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะปี หกสาม นะคะ ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคด้วยเป็นเวลา สิบ ปี ทำให้คุณช่อนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคนะคะ ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งสมาชิก สสไปนะคะ เป็นเวลา สิบ ปีด้วยเช่นเดียวกันและสุดท้ายก็มาโดนอันนี้อีก
อ่ะอันนี้ก็ ใช่ครับก็ในส่วนนะความเคลื่อนไหวทางทางพรรคก้าวไกลทางคณะก้าวหน้านะครับ
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้